คนที่กลัวความอ้วนคงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันนะครับ แต่ไขมันบางชนิดก็มีประโยชน์กับร่างกายของเราเหมือนกันนะครับ อย่างกรดไขมันโอเมก้า หก
โอเมก้า หก หรือกรดไลโนเลอิก จัดเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งพบมากในข้าวโพด น้ำมันพืช เมล็ดทานตะวัน งา และถั่วชนิดต่างๆ นะครับ กรดไขมันโอเมก้า หก มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตและรักษาสมดุลของร่างกายนะครับ และช่วยป้องกันโรคได้อีกหลายโรคด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคสมองเสื่อม ลดอัตราการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และป้องกันโรคหัวใจนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส ลดอาการเจ็บปวด หรืออาการอักเสบของบาดแผล และยังช่วยในการชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยละครับ
เราควรทานอาหารที่มีโอเมก้า หก ในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวันนะครับ ที่สำคัญต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอเพื่อให้ร่างกายนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ